ก็จะได้แล้วนะ นี้แจกทุกวันนะคะทุกวันช่วงเวลา5 โมงครึ่ง5 โมงครึ่งเราแจกกันจนอยู่หน้างานนะคะ5 โมงครึ่งเราแจก ค่า20 บาทนะคะมาถูกแล้วนะคะถ่ายรูปเช็ค
สวัสดีค่ะทุกท่านจาก Thai Share Story Channel นะคะวันนี้เรามาอยู่ที่บางซ่อนนะคะ วันนี้เป็นเทศกาลอาหารอร่อยและบอลลูนแฟนตาซีนะคะวันนี้เขาบอกว่างานเขาเป็นวันแรกเลยค่ะ นี่เลยบอลลูนแฟนตาซี
ไปแล้วนะคะเดี๋ยวบอลลูนของเราจะโชว์และโกยคูปองด้วยแต่ตอนนี้ใครอยากได้คูปอง20
นี่ โอ้ย
บาทนะคะมารับกับทีมงานของเราได้เลยนะคะ
ตอนนี้ใครเข้ามาเช็คอินถ่ายรูปนะคะเขาจะมีคูปอง 20 บาทให้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูในงานนะคะน่าจะเป็นเทศกาลอาหารค่ะ ลูกชุบสีสันน่าทานมากเลยอ่ะ นี่ก็จะเป็นโกโก้ โกจัง นี่โมจิครีมชีสผลไม้ก็มีนะคะ เป็นเทศกาลอาหาร
กิจกรรมแจกคูปอง20 บาทค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้เป็นพวกชาไข่มุกเขาก็จะทำเป็น ขวดโหลแล้วก็ตักไข่มุกได้เลย ว้าว คนจะค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ นี่อันนี้หอยทอด25 บาทเองอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเดินกลับมา นี่ก็เป็นซูชิ เราจะลองเดินเข้าไปให้สุดก่อนนะคะ นี่จะเป็นพวกขนม
น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ10 บาทครับ
นี่ร้านนี้คนก็เยอะ
อร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ10 บาทครับ
โอ้ตัวละ20อ๋อเป็นปูม้า แล้วก็เอามายำ นี่เกาลัดมีหลายเจ้าเหมือนกันค่ะ นี่เกาลัด นี่อันนี้จะเป็น ผลไม้เคลือบเยลลี่ คนค่อนข้างเยอะทีเดียวเลย
เขาไปให้อีก
นี่กุ้งแช่วิศวะ ทำไมต้องวิศวะ <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด นี่เขาบอกกุ้งแช่วิศวะทำไมต้องวิศวะไม่รู้อ่ะ <laughs> เป็นกุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหมคะอ๋อ
แช่น้ำปลากวนค่ะ
นี่กุ้งแช่น้ำปลากวนเดี๋ยวเรากลับมาดู อันนี้เป็น โอ้ยหลากหลายมากเลย นี่หนมครก ว้าว หนมครกไรซ์เบอร์รี่ป่ะ อันนี้เป็นหอยแครง โอ้ยของเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยดูพ่อค้ายิ้มหวานจังเลยอ่ะ <laughs> หอยแครงลวกหอยแครงลวก สดๆเลยจากที่ไหนเนี่ย อ๋อจากรังสิตนี่ เดี๋ยวเรามาอุดหนุนเดี๋ยวก่อน เราดูก่อนอาหารเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะคะ โอ้ยอะไรอ่ะ ว้าว อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อนกกระทา โอ้นี่เป็นนกกระทา3 ตัว 100โอ้ยนกกระทา ว้าว ว้าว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  นี่โมจิโมจิก็มีหลายร้านอยู่นะเพื่อนๆแต่ร้านนี้ขายดี นี่หน้าตาเขา นี่พวก แบบ ฟังก์ชันมือถือก็มี นี่ เยอะเลย แล้วก็ของ gift shop นี่โซนหลังนี่ก็จะเป็นแบบพวกของใช้แล้วค่ะเป็นเสื้อผ้าเป็น ชามกระเบื้องเป็น นี่ เดี๋ยวแอดจะเดินย้อนกลับไปแล้วแอดจะถ่ายอีกข้างหนึ่งให้ดูนะคะ อันนี้แค่ซีกเดียวด้านขวานะคะ คนจะค่อนข้างเยอะข้างหลังเหมือนจะมีเครื่องเล่นอยู่ด้วยเดี๋ยวเราลองเดินตรงไป อ๋อตรงนี้เขาก็จะมีที่สำหรับให้นั่งทานด้วยนะคะ นี่
ค่ะตอนนี้คูปอง 20 เราได้หมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอชมบอลลูน และคูปองที่โปรยมาจากบอลลูนนะคะ ลูกค้าสามารถมาร่วมสนุกกับกิจกรรมที่ 2 ของทีมงานของเราได้เลยนะคะ ตอนนี้โชว์อยู่นะคะบอลลูนของเราขึ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมีการโปรยคูปอง
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ โซนเกมอ่ะมีเกมให้เล่น นี่ นี่ อ๋อกระต่ายเปล่าอ่ะ กระต่ายทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นซุ้มกระต่าย ว้าว ซุ้มกระต่าย นี่มีตัวใหญ่ตัวเล็ก นี่ ต่ายเยอะเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะบ้านผีสิงเหรอ อ๋อนี่เป็นบ้านผีสิงก็มีนะเนี่ย นี่เป็นอันนี้ ยิงเป้า นี่ยิงปืนยิงเป้า นี่เราเดินมาจนเกือบจะสุดแล้วค่ะข้างหลังก็จะเป็นโซนมีเครื่องเล่นแล้วก็มีเกมมีอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้งานเขามีวันแรกเลยนะคะใครอยู่แถวบางซ่อนก็แวะมาเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น รถไฟวิ่งรอบๆสำหรับเด็กนะคะ นี่ตรงนี้จะเห็นเด็กค่อนข้างเยอะ เป็นคล้ายๆกับ อ๋อ เป็นบ้านลม สวนสนุกไซน้อยบ้านลมสปริง40 บาทนี่เด็กเด็กให้ความสนใจเยอะ นี่ เด้งดึงกันใหญ่เลย นี่อ๋อเป็นบ้านลม นี่ค่ะเพื่อนๆนี่สุดท้ายข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้เลยนี่ก็เหมาะสำหรับเด็กเดี๋ยวแอดจะเดินกลับไปแล้วล่ะ นี่ นี่ก็จะเป็น ลูกบอล นี่ตรงนี้เขาก็จะเป็นคล้ายๆเวิร์กช็อป ก็คือสามารถระบายสีได้ นี่ ซื้อตุ๊กตาตัวละ40นะคะแล้วไปนั่งระบายสีตรงนั้นได้เลย นี่ค่ะ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเดินมาอีกฟากอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่เขาก็เพิ่งวันนี้เป็นวันแรกอะค่ะเขาก็หลายๆอย่างเขาก็ยังเตรียมงานไม่เสร็จ
เขาเก็บแล้วควาย
นี่อันนี้ยิงเป้า ยิงปืนคนชอบเยอะเลย เดี๋ยวจะลองยิงสักชุดหนึ่ง
เข้าหัวเม็ดหนึ่งเข้าหัวสองสาม
อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยตามก็บอดอ่ะ อันนี้ของใครอ่ะ
ยิงมือเดียวได้ใช่ไหม ชุดเท่าไหร่20 แอดจะลองเสี่ยงแบบ
ค่ะ
เสี่ยงยิงกับเขาสักชุดหนึ่ง เติมกระสุนให้ได้ใช่ไหมคะ มันยิงได้กี่ครั้งอ่ะ
กระสุนหน้าประมาณ15 14 15นัดแต่
เดี๋ยวแอดจะลอง
บอกได้เลยจ้ะ
ยิงได้เลยป่ะ
ได้ยิงได้เลยค่ะไม่ต้อง
มือเดียวได้ใช่ไหม เอาคนไหน
ได้นะคะ20 บาท
เอาคนไหน ต้องเข้าตรงไหนอะให้ล้มเหรอ
ไม่ ยิงเพื่อความสะใจได้ถึงเป้ามีเลือดได้เลย
อ๋อยิงเพื่อความสะใจ
ใช่ใช่ไม่มีรางวัลจ้ะ
ไม่มีรางวัลเขาบอกยิงเพื่อความสะใจ นี่ อ๋อหมดแล้วใช่ไหม <laughs> สะใจ เขาบอกยิงเพื่อความสะใจ นี่ นี่เดี๋ยวเราซ้อมยิงปืนละอันนี้บ้านผีสิง นี่เรากำลังเดินออกมา นี่ ซุ้มกระต่ายก็ว้าวนะเพื่อนๆกระต่ายเขาแบบ น่ารักอยู่ นี่ <laughs> กระต่ายก็น่ารักอยู่ นี่ตัวใหญ่ก็มี นี่ แล้วก็ อันนี้จะเป็นปลา ไม้ละ10 บาท <laughs> เฮ้ย นี่ เจอแมวด้วย
ไอ้
โอ้ย
ที่งานวัดน่ะ เขามีรังแมวมา
ว้าว
ปกติซื้อเท่าไหร่
จ้าเอ๋
หนูไปเมื่อวานวันสุดท้ายหนูไปฝนตก
นี่เราเจอ
เห็นพี่ยืนแจกคูปองอยู่นั่งไม่ได้
น้องแมวด้วย
เมื่อวานเองที่
หอกคอสั่งทำได้
มันมีรังแมวเห็นไหม
เห็นอยู่
โอ้ยแมวเขาเยอะเลยอ่ะ
พี่นั่งแล้ว ไม่รู้อ่ะ
เคยซื้อไหม
ไม่เคย
โอ้ย
เขาขายก็250ผมไปซื้อ80 บาท
แมวลายก็มี
พี่ไปซื้อ80 บาท
ถ้าเกิดแต่ผมไม่ซื้อเขาบอกถ้าเกิดจะให้80 บาทให้ราคาสอง
ฝากซื้อเลยดิถ้างั้นนะ
รอบหน้า
ความสั่งทำหนูไปแล้วแหละฝนตกยังกับพายุเข้า
น้องแมว
และทำบุญได้นะคะ ถ่ายรูปนั่งและทำบุญช่วยเหลือน้องกันได้นะคะ บริจาคช่วยเหลือหมาแมวจรจัด50ชีวิตได้ค่ะ ซื้อขนมไปฝากน้องที่บ้านได้นะคะป้อนขนมน้องได้จ้า แต่ไกลมาแล้วงาน
เห็นไหม
ป้อนขนมน้องได้นะคะ ซื้อขนมไปฝากน้องที่บ้านได้นะคะ
นี่ป้อนขนมแมว นี่เขามาเลยเขาก็จะมี ป้อนขนมน้องแมว นี่
ป้อนได้ค่ะป้อนน้อง30 บาทป้อนได้ทุกตัวเลยนะคะไม่กัด
นี่เราจะเดินมุมขวานะคะเมื่อสักครู่ตอนเข้ามาแอดเดินมุมซ้าย นี่โซนนี้เราออกมาจากโซนเครื่องเล่นแล้วค่ะ ถ้าเดินไปทางนู้นก็จะเป็นทางออกแล้วค่ะ ย้อนกลับไปทางเดิม
มันร้อนไหมเนี่ย
แว่นกันแดดก็มีนะคะ
ดูในกระเป๋าหนูดูในกระเป๋า
ขนมขายดีมากเลยอ่ะ
แม่บอกว่าไปเล่นสนามเด็กเล่นที่ไหน
นี่แต่ขนมเขาน่าทานทั้งนั้นเลย นี่เป็นขนมจีน นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้ง ไม้เท่าไหร่คะ เป็นลูกชิ้นหมู เอา2ไม้ค่ะ ค่ะ แยกน้ำจิ้มได้ไหมคะ นี่เราอุดหนุนน้ำ ลูกชิ้นก่อน วันนี้งานวันแรกนะคะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ แอดเป็นคนชอบทานลูกชิ้นปิ้งเดี๋ยวเห็นลูกชิ้นไม่ได้ นี่หือกล้วยเขาก็น่ากินนะเนี่ย มีแอสนใจหอยแมลงภู่
อะไรคะ มีร้อนๆนะเอาร้อนๆเอาร้อนๆให้ค่ะ
เอาร้อนๆก็ได้ ขอบคุณค่ะ นี่แม่ค้าน่ารัก
แมงผู้หอยนางรมสดๆเลยค่ะ
นี่ หอยแมงภู่น่าทาน นี่
ได้สั่งได้นะ
นะอุดหนุนแล้วนะ แม่ค้าบอกพ่อค้ายิ้มหวานเลยอุดหนุนหน่อย ไม่ต้องรีบไม่เป็นไรค่ะ
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หอยแมงภู่นะคะ
คนเยอะมากเลย เดี๋ยวนะ คนเยอะมากเลย เดี๋ยว แอดเป็นคนที่เห็นหมาล่าไม่ค่อยได้เดี๋ยวนะ
กะเพรา
เอาละ10 บาท ไม้ละ10 บาท
สองแถวล่าง10 บาทแถวบน15 บาท
แต่บน15เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ใส่ตะกร้าเลยนะคะ
รอนานใช่ป่ะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยว คนเยอะ แอดอาจจะรอไม่ได้คนเยอะ นี่ชาชีสอ่ะ นี่ด้านนี้ของก็น่ากินเยอะ
น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ10 บาทครับ น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ10 บาทครับ น้ำผลไม้
เฮ้ยลูกชิ้นยักษ์ ลูกชิ้นยักษ์น่ากินอ่ะ
น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ10 บาทครับ น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ10 บาทครับ น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ10 บาทครับ น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ10 บาทครับ น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ10 บาทครับ น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ10 บาทครับ
นี่แอดซื้อ ลูกชิ้นเนื้อละ ร้านน้ำจิ้มเยอะหน่อย ร้านน้ำจิ้มเยอะหน่อย นี่เราขอน้ำจิ้มแม่ค้าเยอะหน่อย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวน้องถือก่อนเดี๋ยวพี่ให้5 บาทแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เราอุดหนุนลูกชิ้น นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละ เป็นคนชอบทานลูกชิ้นปิ้ง <laughs> ไปแล้วดูแอดเดี๋ยว นี่ฝั่งนี้ก็ ของอร่อยไม่แพ้ฝั่งซ้ายเลย นี้จะเป็นเยลลี่ นี่เป็นหมูกรอบ นี่หมูกรอบน่าทาน นี่เป็นกุ้ยช่ายทอด นี่ก็จะเป็นพวก ของทอด โกโก้เขาบอกเมนูดังใน TikTok ขนมจีนเขาก็น่าทาน มี
สำหรับท่านที่เพิ่งมาถึงนะคะ
กระเพาะปลาด้วย
ที่ได้มาถามหาคูปองเงินสดมูลค่า 20 บาทนะคะ ตอนนี้คูปองได้หมดลงแล้ว แต่ว่าเรายังมีคูปองจากบอลลูนให้อยู่นะคะ เราจะโปรกันทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ รอบถัดไปที่เราจะโปรกันก็คือเวลา1 ทุ่มนะคะ 1 ทุ่ม
โอ้ยบอลลูน บอลลูนยักษ์ เขากำลังจุดไฟ เพื่อที่จะปล่อยบอลลูนขึ้นไป เมื่อสักครู่เรามา ตะกี้เราก็ได้ถ่ายไปแล้ว ขนมปลากายทอด นี่ค่ะ หน้างานเขาก็จะประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดลบก่อน นี่ของขายมีแทบทุกอย่างนะคะใครสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เนี่ยมีขายอยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ยเพื่อนๆมากันเลยนะคะ น่าสนใจ นี่แอดเดินออกมาแล้วค่ะ ใครอยู่แถวบางซ่อนนะคะ แวะกันเข้ามาเลยนะคะตอนนี้เขาก็จะมีงานเทศกาลอาหารอร่อย แล้วก็บอลลูนแฟนตาซีค่ะ แวะมากันได้เลยนะคะยังไงเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้แล้วนะคะแล้วยังไงเรากลับมาพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะสวัสดีค่ะ